สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับวันนี้ โบลิ่ง
สวัสดีครับวันนี้ Bowling Channel นะครับพามา ดูกล้วย อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เป็นกล้วยหายากอีกชนิดหนึ่งในประเทศไทย กล้วยเทพพนมนะครับ ลักษณะหวีตัวนี้เนี่ย เขาจะเหมือนอันนี้คือ เป็นรอยนกจิกนะครับแล้วก็ ผลอันเนี้ยจริงๆเขาจะสวยงามกว่านี้นะแต่ว่าผลตัวเนี้ยผมไม่ได้ห่อนะครับแล้วก็โดนนกโดนกระรอก จิกนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆมือพนมอย่างนี้ครับ กล้วยเขาจะ ชิดติดกันเลยนะครับ เนื้อนี่จะคล้ายกล้วยหักมุกนะครับแล้วก็ มีความเหนียวนุ่ม เหมาะสำหรับ ไปประกอบ ทำเป็นกล้วยทับก็ได้นะเพราะว่าเขามีลักษณะแบนอยู่แล้ว นี่ครับ ตรงกลางของเขาจะเป็นสีส้มนะครับรสชาติจะออก เปรี้ยวอมหวาน แต่ว่า เนื้อเขาจะหนึบนะครับเอาไป เข้าไมโครเวฟนะครับหรือไปย่างปิ้งย่างโอ้โห อร่อยมากนะครับ ผมเอาไปเวฟ เนื้อเขาจะนุ่มเหนียวมากเลย เนื้อเขาเหนียวนุ่มนะครับ เหนียวนุ่ม ไม่เละนะครับ กล้วยน้ำว้าจะออกเละนะครับกล้วยนี้เขาจะเหนียวนุ่มหนึบ ไม่มีเมล็ดนะครับ กล้วยเทพนมไม่มีเมล็ดเนี่ยครับ หวีเขาจะชิดติดกันอย่างนี้นะครับเหมือนกล้วยแฝด นะครับ เนี่ย เอาไปเวฟนะครับเนื้อเขาจะเหนียวกว่านี้นะครับ เสียดายผมไม่ได้ถ่ายต้นมาให้ดูนะครับ ลักษณะของเครือของต้นเนี่ย เขาจะ มี ความยาวนะครับของเครือของต้นเนี่ย นะครับเราจะให้ดู ลักษณะของ มาดูกัน มาดูว่า แป๊บหนึ่งนะครับขอเซตขนาดก่อนพอดีว่าทำ ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ อ่ะไม่เห็นไม่เป็นไร ก็มาชมอันนี้ก็แล้วกันนะครับ เนื้อเขาเนี่ยเขาจะนุ่มหนึบนะครับแล้วก็ค่อนข้างแบน ตรงกลางก็ นะครับเป็นสีส้มเนื้อไส้กลางนี่ครับ เนื้อเหนียวนุ่มมากตัวเนี้ย ถ้านำไปทำเป็นขนมนะครับเป็นกล้วยทับกล้วยอะไรนี่โอ้โหอร่อยมากเลย ผมไปเวฟเหมือนที่บอกอ่ะ เนื้อจะเหนียวนุ่มกว่านี้ รับประทานสดก็อร่อย นี่ครับรับประทานสดก็อร่อย เคี้ยวอย่างนี้ก็อร่อยนะครับ อือหือ นี่ครับ ลักษณะของต้นเขานะครับจะสูงใหญ่นะครับความสูงของต้นนี่จะสูงประมาณ4 เมตรนะครับ 2-4 เมตรนะครับ แล้วก็ใบก็ใหญ่นะครับ ลักษณะ ต้นเขาจะตรงนะครับแล้วก็เครือเขาใหญ่นะครับมีหวีประมาณสัก 5-6 หวีต่อเครือหนึ่งนะครับแล้วก็ เครือเขาจะไม่ล้มนะครับไม่เหมือนกล้วยหอมทองที่เครือเขาจะล้ม ตัวนี้เครือเขาค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็ ให้ผลที่ ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆนะปุ๋ยก็ไม่ใส่นะครับปล่อยตามมีตามเกิดเลยนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะออก แล้วก็ เป็น หวีแรกนะครับที่ผมนำมาปลูก ใช้ได้เลยขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะกล้วยนี่ จริงๆก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะครับกล้วยเป็นพืชที่ค่อนข้างทนแล้งอยู่แล้วนะครับเหมาะสำหรับสภาพอากาศบ้านเรา นี่นะครับกล้วยเทพพนมที่ผมนำมา รีวิวให้รับชมกันนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็น เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับผมจะพาไปดูต้นจริงๆนะครับวันนี้ก็มาดูกล้วยก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่มาชมเล็กๆน้อยๆนะครับ BOWLING CHANNEL นานๆจะได้มา ไลฟ์อีกครั้งนะครับ อร่อยมากนะครับกล้วยเทพพนมเดี๋ยวจะมีหน่อจำหน่ายด้วยนะครับติดตาม ช่อง BOWLING Channel นะครับแล้วก็ติดตามเพจนะครับ Bowling Shop 1912 นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ